อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ในญี่ปุ่นไม่ใช่เรื่องใหม่ มีการเปิดให้บริการมานานกว่าทศวรรษแล้ว แต่ในช่วงกลางทศวรรษที่ 2000 ลูกค้าเริ่มใช้พื้นที่เหล่านี้เป็นที่อยู่อาศัย ผู้สร้างภาพยนตร์ชิโฮะ ฟุคาดะ หันมามองผู้ลี้ภัยในร้านอินเทอร์เน็ตในสารคดีสั้นกึ่งเศร้าโศกเรื่อง Japan's Disposable Workers ผู้ลี้ภัยร้านอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่เป็นพนักงานชั่วคราวที่มีเงินเดือนต่ำ ต่ำเกินกว่าจะเช่าอพาร์ตเมนต์เป็นของตนเองได้ นี่เป็นสถิติที่น่าสะเทือนใจ ประมาณ 38% ของประชากรญี่ปุ่นเป็นคนวัยทำงานชั่วคราว ตามข้อมูลของโมโกโตะ คาวาโซเอะ จาก Young Contingent Workers Union คนงานเหล่านี้มีสัญญาจ้างระยะสั้นมาก และพนักงานชั่วคราวก็มีรายได้น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของพนักงานเต็มเวลา ความแตกต่างนี้นำไปสู่ความยากจนโดยตรง คาวาโซเอะกล่าว ฟูมิยะ วัย 26 ปี หนึ่งในผู้ที่ถูกพาดพิงถึงในภาพยนตร์เรื่องนี้ กล่าวว่า ตอนแรกผมกำลังมองหาอพาร์ตเมนต์ แต่มันมีราคาแพงมาก ผมก็เลยตัดสินใจอาศัยอยู่ที่ร้านอินเทอร์เน็ต ผมอยากจะประหยัดเงินแต่ทำไม่ได้ โชคดีครับที่มีอุปกรณ์ใช้ครบ แต่หลังจากคืนแรก การนอนหลับของฟูมิยะก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงคนล้างจาน เขาไม่ค่อยรู้สึกได้ถึงการพักผ่อนอย่างเต็มที่ ตอนที่2ของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือทาดายุกิ ซากาอิ เขาทำงานเป็นพนักงานเงินเดือนในบริษัทบัตร Credit เป็นเวลา 20 ปีมาแล้ว ก่อนที่เขาจะลาออกจากงานเนื่องจากมีความเครียดและภาวะซึมเศร้าสูง ตอนที่ถ่ายทำสารคดี เขาอาศัยอยู่ในร้านอินเทอร์เน็ตเป็นเวลา 4 เดือนแล้ว ซากาอิอธิบายว่า
การคุกคามด้วยอำนาจเป็นเรื่องปกติในวัฒนธรรมญี่ปุ่น เพื่อที่จะเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ประสบความสำเร็จดังสุภาษิตที่ว่า ยอมงอดีกว่าหัก